มือซ้ายข้าง
ไม่ต้องถอนพี่ไม่ต้องถอน พี่ไม่ต้องถอนพี่วนอีกรอบ
จะโดนถีบได้ พี่ลุกมาถีบผมเลยดีกว่า
But allowed to be carried on board the aircraft with limited amount. Thank you.
ซูมด้วย เผื่อมีคนแม่งให้ขึ้นจริงก็ดีอ่ะ
ฟอร์มจะไปโบกรถกันละ เดิน ครับ จะยิ้มทำไมวะถ่ายอยู่ หน้ามันต้องหน่อยหน่อยดิ กลับไปที่โรงแรมไม่ได้พี่เดี๋ยวไปเรียกแท็กซี่ดีกว่า ถ้าทางงานนี้จะยากครับ 4 3 2 action เอางั้นเลย อุปสรรคใหม่ครับตอนนี้ เดินมาจนสุดรันเวย์แล้ว มีน้ำขั้นกลางครับไปต่อไม่ได้ ตอนนี้ทำได้คือเดินกลับ แล้วก็ไปเข้าอีกซอยหนึ่ง ดูเครื่องบินขึ้นเครื่องบินขึ้นครับเครื่องบินขึ้น เฮ้ยลากๆดิเหนื่อยๆ เฮ้ยเอ้ยมานะครับ เนี่ย3 เมตรกว่าโอ้โห น้ำมา เฮียน้ำมาครับผม ไอ้เหี้ยแห้ง